ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou
เมื่อมองดูใบหน้าที่หดหู่ของอี้เหอ ชิงสุยจึงพยักหน้าตอบตกลงหลังจากชิงสุยยอมรับคำขอของเธอ อี้เหอก็เผยรอยยิ้มที่เต็มไปด้วยความสุขคล้ายกับดอกไม้ที่กำลังเบ่งบานบนใบหน้าของเธอ ชิงสุยได้แต่ถอนหายใจเงียบๆภาระที่อี้เหอแบกรับนั้นหนักมากจริงๆ เธอทั้งขาดความรักจากพ่อแม่ตั้งแต่วัยเด็กอีกทั้งยังต้องสูญเสียคู่ครองไปก่อนจะได้แต่งงานทำให้เธอต้องแบกรับคำว่าแม่ไม่เอาไว้ หลังจากนั้นเขาก็อยู่ต่อไปอีกสักพักจนกระทั่งเขาเอ่ยคำลาอี้เหอและเริ่มเดินออกไปจากจุดที่เขาอยู่ ชิงสุยไม่มีการเคลื่อนไหวได้เลยที่แสดงออกถึงการยกล้อเกี้ยวพาไม่ว่าจะเป็นทางวาจาหรือทางร่างกาย มันทำให้อี้เหอรู้สึกถึงบางสิ่งบางอย่างที่ผิดแปลกไป เธอรู้สึกราวกับว่าชิงสุยฉันต้องการขีดเส้นกั้นระหว่างเขาสองคนอย่างชัดเจน หัวใจของเธอนั้นรู้สึกบิดเบี้ยวราวกับเธอกำลังสูญเสียบางสิ่งบางอย่างไป สิ่งของล้ำค่าที่เธอเคยมีแต่ตอนนี้กลับหายไปเพราะเธอไม่ต้องการมัน อี้เหอพยายามฝืนยิ้มอยู่หลังชิงสุย เธอคิดว่าเธอคิดดูดีแล้วชิงสุยและตัวของเธอเองนั้นมันเป็นไปได้จริงๆหรือที่จะมีอนาคตด้วยกัน เมื่อคิดถึงอิสรภาพที่ถูกจำกัดของตัวเธอเองนั้น เมื่อคิดถึงเวลาที่เธอได้ล้อเล่นกับชิงสุย น้ำตาก็เริ่มไหลลงบนใบหน้าของอี้เหออย่างไม่รู้ตัว หลังจากที่ชิงสุยเดินออกมา เขาได้เดินผ่านถนนที่แออัดไปด้วยผู้คนก่อนจะมาถึงสี่แยกและถูกขวางกั้นโดยกลุ่มคนที่แข็งแรง ชิงสุยมองไปยังกลุ่มคนที่ปิดกั้นเส้นทางเข้า ไงเพื่อนหยุดคุยกับข้าสักครู่สิ ชายคนนั้นยิ้มกว้างเผยให้เห็นฟันของเขา ข้าไม่ว่างเฮ้ยไอเด็กน้อย พวกข้ากลุ่มหมาป่ามรกตเพียงต้องการที่จะพูดคุยกับเจ้า ทำไมเจ้าช่างหยิ่งยโสเช่นนี้ ชายที่มีกล้ามขนาดใหญ่ตะโกนออกมาด้วยความโกรธ กลุ่มหมาป่ามรกตนี่มันอะไรวะเนี่ย ชิงสุยส่ายหัว ความเป็นมิตรยังคงอยู่ระหว่างผู้ซื้อและผู้ขายแม้ว่าพวกเขาจะล้มเหลวในการตัดสินใจ เจ้าว่าไหมล่ะ ชายผู้นำกลุ่มยิ้มออกมา ชิงสุยมองดูคนที่อยู่ข้างหน้าเขา ผู้ชายคนนี้อายุประมาณ 14-25 ปีและเต็มไปด้วยความมั่นใจภายใต้ดวงตาคลองเขาเผยให้เห็นถึงความสันติเขาดูผ่อนคลายและค่อนข้างเป็นมิตรชิงสุยเลือกมองสมาชิกที่อยู่ด้านหลังของผู้นำกลุ่ม พวกเขาทั้งหมดดูเหมือนจะเบื่อและค่อนข้างขาดวินัยกลุ่มหมาป่ามรกตอย่าบอกนะว่ากลุ่มเจ้าเพิ่งตั้งขึ้นในวันนี้โดยมีคนไม่กี่คนเนี่ยนะเจ้าว่าอย่างไรเพื่อน เงียบปากของเจ้าซะชายร่างผอมแทรกขึ้นเพื่อหยุดคำพูดของชายกล้ามใหญ่ก่อนหน้านี้ข้าไม่ต้องการโกหกเจ้าน้องชายที่เจ้าพูดนะถูกแล้วข้าคิดว่าเจ้าคงดูออกว่าพวกเราทุกคนนั้นมาจากครอบครัวที่ยากจน อันที่จริงแล้วสมาชิกทั้ง10 กว่าคนของกลุ่มหมาป่ามรกตต่างเป็นเด็กกำพร้าและเติบโตในเมืองนี้มาตั้งแต่เด็กผู้นำกลุ่มถอนหายใจชิงสุยหัวเราะขณะที่สายตาของเขาจอแองมองไปยังเด็กหนุ่ม ข้าไม่สนใจหรอกนะว่าที่พวกเจ้าพูดนั้นเป็นความจริงหรือแม้ว่ามันจะเป็นเรื่องโกหกก็ตามเจ้าจะมาบอกข้าเรื่องนี้ทำไม หรือว่าเจ้าต้องการเงินจากข้าขอโทษนะถ้าเขาเป็นคนยากจนเช่นเดียวกับเจ้าผู้นำกลุ่มจ้องมองชิงสุยและยืนงงโดยไม่พูดอะไรข้าจะไม่ใช่คนจรจัดข้านั้นต้องการเพื่อนร่วมงานกับท่านหัวหน้ากลุ่มพูดขึ้นในขณะที่เขาพยายามควบคุมคำพูด ร่วมมือกัน ทำไมข้าต้องทำเช่นนั้น ชิงสุยขมวดคิ้ว พร้อมทั้งสงสัยว่าทำไมกลุ่มอันธพาลถึงต้องการทำงานร่วมกับเขา พวกเราต้องการให้เจ้าเข้ามาในกลุ่มของเรา ไม่สิ ข้าต้องการให้เจ้าขึ้นเป็นผู้นำกลุ่มของพวกเรา คำพูดของผู้นำกลุ่มทำให้ชิงสุยถึงกับตกใจ มันเกิดบ้าอะไรขึ้น ข้าให้เวลาเจ้า5 นาทีลองฟังข้าก่อนแล้วเจ้าค่อยพิจารณาคำพูดของข้า พวกเรารู้ว่าเจ้าคือชิงสุยผู้มาจากตระกูลชิง และหวังว่าในอนาคตถ้าเจ้าต้องการความช่วยเหลือเจ้าจะสามารถพึ่งพาพวกเราได้ พวกเรานั้นมีเครือข่ายขนาดใหญ่กระจายทั่วทั้งเมือง พวกเรารับรู้ข่าวสารความคืบหน้าทุกชั่วขณะรวมถึงทุกอย่างทั้งหมดที่เกิดขึ้น พวกเรายินดีที่จะเป็นแขนขากับเจ้า อย่างไรก็ตามข้านั้นรู้สึกได้ว่าตูดเป็นคนที่บรรลุได้ในสิ่งที่ยิ่งใหญ่ และจะนำพาพวกเราไปสู่ความเจริญ หากมองดูพวกเราจอกระจกมองว่าพวกเรานั้นเป็นกลุ่มคนอันธพาลที่มีอะไรเลย ไปอย่างน้อยพวกเราก็มีความแข็งแกร่ง ถ้าพวกเราเพิ่มประชากรขึ้นพวกเราก็จะยิ่งมีอำนาจ แต่พวกเราเลือกที่จะติดตามคนที่มีพลังอำนาจ เจ้าบอกข้าว่าเจ้ารู้เรื่องทุกเรื่องในเมืองร้อยไมล์ ไหนบอกมาสักเรื่องที่สามารถพิสูจน์ความสามารถของเจ้าได้สิปลาสีดำในโรงเตี๊ยมอี้เหอนั้นถูกจัดเตรียมโดยเจ้าชิงสุยรู้สึกประหลาดใจมากแต่เขาก็ไม่แสดงอาการใดๆบนใบหน้า เขาหยิบปากกาและกระดาษขึ้นมาเขียนบางสิ่งบางอย่างลงไปอู่ซวงรีบกลับมาที่เมืองร้อยไมล์ถ้าได้เห็นสิ่งนี้ถ้ามีวิธีแก้สำหรับปัญหาของเจ้าเจ้าจงนำสิ่งนี้ไปที่เมืองทาราสวรรค์ ข้าไม่สนใจว่าเจ้าจะใช้วิธีการใดตราบเท่าที่เจ้าสามารถส่งจดหมายฉบับนี้ไปถึงบุคคลที่ชื่อว่าหวนเหรินอูซวงภายใน10 วันหลังจากนี้เธอนั้นเป็นคนที่สวยมากและกำลังเดินทางไปยังตระกูลเสวีย หากว่าพวกเจ้าทำสิ่งนี้สำเร็จข้ายินดีจะร่วมมือกับเจ้าหลังจากนั้นชิงสุยก็ได้ส่งจดหมายให้กับผู้นำกลุ่มนี่คือเงิน500เหรียญเงินสำหรับค่าใช้จ่ายของเจ้าอย่าได้กลัวที่จะใช้มัน ข้านั้นสนใจเพลงแค่ประสิทธิภาพเท่านั้นถ้าเจ้าไม่สามารถทำมันได้เจ้าก็ไม่ต้องมองหาข้าอีกต่อไปชิงสุยทิ้งคำพูดเหล่านั้นเอาไว้ก่อนจะจากไปเจ้านาย เขามีค่ามากพอที่จะให้เราติดตามอย่างนั้นหรือชายผอมถามด้วยน้ำเสียงสงสัยข้าได้สืบค้นประวัติความเป็นมาของเขาและเชื่อมโยงเหตุการณ์ต่างๆที่เกิดขึ้นกับเขาหลังจากที่เขามาอยู่ในเมืองร้อยไมล์แห่งนี้ เขานั้นไม่ใช่คนธรรมดาพวกเราจะสามารถเติบโตได้ถ้าหากว่าเขาเชื่อว่าพวกเราสำคัญมากๆกับเขาคนอื่นเงียบลง เพราะเขารู้ดีว่าผู้นำของเขานั้นมีญาณพิเศษเพียงในเวลารวดเร็วตาของพวกเขาก็ถูกเติมเต็มไปด้วยความมั่นใจหลังจากที่ชิงสุยเดินจากไปพร้อมไม่ได้ใจเหมือนกันว่าเขาคิดถูกหรือคิดผิด และเขาก็เลิกคิดเรื่องเหล่านั้นไปอย่างมากเขาก็เพียงแค่เสียเงิน500เหรียญเงินเท่านั้นซึ่งมันก็ไม่สร้างปัญหาให้เขาแล้วถ้าหากมันสามารถทำให้เหวินเหรินอูซวงกลับมาได้ทันเวลามันก็คุ้มค่าที่จะเสี่ยง3วันผ่านไปและแล้ววันสำคัญของตระกูลอี้ก็มาถึงวันนี้เป็นวันครบรอบวันเกิด 80 ปีของผู้อาวุโสประจำตระกูลซึ่ง10 กว่าปีที่แล้วตระกูลอี้เคยเป็นถึงตระกูลอันดับหนึ่งในเมืองร้อยไมล์แห่งนี้แต่ถึงกระนั้น ตอนนี้ก็ยังเป็นหนึ่งในสี่ตระกูลใหญ่ทุกคนต่างเข้าร่วมงานครบรอบวันเกิดของผู้อาวุโสตระกูลอี้และส่งของขวัญมากมายมาให้เขาผู้คนจำนวนมากจากปฏิสัมพันธ์กับครอบครัวอี้ เพราะภายในเมืองแห่งนี้มีประชากรนับล้านคนซึ่งตระกูลอี้ถือได้ว่าเป็นชนชั้นสูงท่านแม่ข้าสัญญากับอี้เหเอาว่าข้านั้นจะไปร่วมงานฉลองครบรอบวันเกิดปูของเธอ ท่านแม่ควรจะไปพร้อมกับข้าและท่านนาชิงสุยพบว่าแม่ของเขานั้นมักจะไปเยี่ยมตระกูลอี้เป็นประจำแม่ว่าแม่นั้นแก่เกินไปที่จะทำสิ่งเหล่านั้นแล้วลูกแม่และสาวสวยไปด้วยกันเถิดชิงอี้ล้อเลียน ท่านแม่แก่แล้วจริงๆหรือ ผู้คนมากมายต่างคิดว่าท่านแม่นั้นยังไม่แต่งงานเลยยิ่งไปกว่านั้นท่านแม่มีความงดงามดึงดูดความสนใจผู้อื่นได้หรือหากว่าท่านแม่บอกว่าท่านแม่แก่แล้วยังไงซะทั้งแม่ไปยังดูงดงาม ใครก็ตามที่กล้าบอกว่าท่านแม่นั้นแก่แล้วข้าจะทำให้ฟันพวกมันต้องร่วงออกจากปากก็ได้แม่จะไม่แข่งกับเจ้าอีกแล้วเจ้าเด็กน้อยลุงของเจ้าป้าของเจ้าและกับแม่จะไปด้วยกัน แต่ต้องแน่ใจนะว่าถึงแม้เราจะไปกันหลายคนก็จะไม่ก่อปัญหาใดๆให้กับตระกูลอี้คือเน้นคำพูดสุดท้ายเป็นพิเศษเพราะชิงอี้รู้สึกว่าชิงสุยนั้นชอบขัดคำสั่งเสมอเมื่อชิงสุยพบอี้เหออีกครั้งเขาได้ยืนอึ้ง อี้เหองั้นส่งชุดราตรีสีม่วงพร้อมผ้าคลุมไหล่สีทองฟ้าผมของเธอนั้นถูกรวบด้วยปิ่นปักผมร่างกายของเธอนั้นเต็มไปด้วยความสง่างามผิวที่ราวกับหิมะคอเรียวมาพร้อมหน้าอกอันกลมมนที่เธอแสนภูมิใจ สวดทรงที่ได้รูปพร้อมด้วยก้นกลมมนทำให้ทุกคนที่จ้องมองถึงกับอ้าปากค้างขาที่เรียวยาวกับเท้าที่สวมรองเท้าบูทสีขาวทำให้เธอมีเสน่ห์เพิ่มขึ้นราวกับนางฟ้าข้าดูดีหรือยังอี้เหอถาม ขณะที่เธอยิ้มเล็กน้อยเมื่อเห็นชิงสุยกำลังยืนอึ้งดูดีที่สุดท่านช่างดูเหมือนนางอัปสรที่ลงมาจากสวรรค์ตระกูลอี้ตั้งอยู่ทางด้านตะวันออกของเมืองร้อยไมล์ ในตอนนี้ประตูหน้าของตระกูลอี้เปิดออกกว้างและเต็มไปด้วยผู้คนมากมายมีชายวัยกลางคนกำลังวุ่นวายในการทักทายผู้คนระดับสูงที่มาฉลองวันเกิดของผู้อาวุโสประจำตระกูลบนใบหน้าของทุกคนนั้นเต็มไปด้วยรอยยิ้ม และแล้วก็มีกลุ่มคนมาถึงหน้าประตูและออกมาจากรถม้าแสนนอนหรูคุณผู้หญิงท่านกลับมาแล้วเมื่อชิงสุยและอี้เหอกำลังออกจากรถม้าและเดินไปที่ทางเข้าชายวัยกลางคนยิ้มอย่างมืออาชีพและรอต้อนรับพวกเขา อี้เหอยักหน้าและตรงเข้าไปข้างในพร้อมกับชิงสุยถนนสายนี้มีนามว่าถนนอี้นี่เป็นครั้งแรกที่ชิงสุยมายังถนนเส้นนี้ถนนไม่ยาวมากแต่ส่วนใหญ่จะเป็นทรัพย์สินของตระกูลอี้ ลานกว้างที่ใช้เป็นที่เฉลิมฉลองงานวันครบรอบวันเกิดของผู้อาวุโสประจำตระกูลนั้นถือได้ว่าเป็นหนึ่งในสถานที่สำคัญที่สุดขณะที่พวกเขาเดินเข้าไปข้างในชิงสุยก็มองดูการตกแต่งที่ดูสะดวกสบายและเรียบง่าย แม้ว่ามันจะมีเหมือนภูเขาจำลองเต็มไปด้วยหินและสายธารแต่มันกลับรู้สึกกลมกลืนราวกับธรรมชาติในรางกว้างนั้นเต็มไปด้วยเก้าอี้และโต๊ะในทุกๆต่างมีเสียงพูดคุยดังมากมายกระจายไปทั่วพื้นที่พี่สาวทางนี้ ชิงสุยหันศีรษะไปทางเสียงก็พบกับชายหนุ่มรูปงามหล่อเหลากำลังโบกมือเรียกข้าจะพาเจ้าไปที่นั่นและนั่นก็คือน้องชายของข้าเองอี้เจี้ยนพี่สาวข้าจะช่วยดูแลเป็นเพื่อนของท่าน แต่ตอนนี้ท่านควรไปพบกับท่านปู่ก่อนเดี๋ยวพวกผู้ใหญ่จะกล่าวหาท่านได้ว่าท่านไม่ไปหาพวกเขา พวกเขาต้องการพบท่านและพวกเขาจะไม่ยอมแพ้จนกว่าจะได้พบท่านอี้เจี้ยนยิ้มให้กับอี้เหอ มันเป็นรอยยิ้มที่แสดงออกว่าเขานั้นรักพี่สาวเขามากแต่ก็แฝงไปด้วยความอัปยศเล็กน้อยชายวัยกลางคนที่ท่าทางอ่อนโยนเดินผ่านมาพร้อมรอยยิ้มและเสียงที่ชัดเจนว่าอี้เหอในที่สุดก็กลับมา ปู่ของเจ้ารอเจ้าอยู่ในตอนนี้รีบไปพบผู้อาวุโสซะท่านลุงสามข้าเข้าใจแล้วข้าจะรีบไปที่นั่นในทันทีหลังจากที่อี้เหอพูดคุยเสร็จสิ้นเธอได้ยิ้มให้กับชิงสุยก่อนที่จะจากไปมาเลยมาเลย ท่านคือชิงสุยใช่หรือไม่ ข้ามักจะได้ยินพี่สาวของข้าเล่าเรื่องเกี่ยวท่านพวกเรามานั่งด้วยกันอี้เจี้ยนต้อนรับชิงสุยด้วยความกระตือรือร้นและแข่งขันชิงสุยค่อนข้างรู้สึกอึดอัดใจเพราะว่าน้องชายของอี้เหอนั้นอายุมากกว่าเขา ชิงสุยทำได้เพียงยิ้มมกยักหน้าและตามอี้เจี้ยนไปพวกเขาเดินไปนั่งโต๊ะด้านข้างซึ่งถูกเตรียมไว้โดยคนสามคนเมื่อพวกเขาเดินมาถึงคนทั้งสามคนลุกขึ้นแล้วยิ้มซึ่งหมายความว่าเขานั้นกำลังต้อนรับชิงสุย เป็นผู้หญิงสองคนและผู้ชายหนึ่งคนผู้ชายนั้นอายุเราประมาณ30ปีมีร่างกายที่ใหญ่มั่นคงคิ้วหนาและตาใหญ่ส่วนผู้หญิงอีกสองคนนั้นสวยมากแต่พวกเขายังเด็กอายุดาราประมาณ 17-18 ปีมีรูปร่างเล็กและพัฒนาเต็มที่ โดยปกติอายุ 17-18 ปีนั้นถือว่าเป็นผู้ใหญ่แล้วหนึ่งในผู้หญิงสองคนนั้นสวมชุดสีเขียวมีใบหน้ารูปไข่พร้อมผิวพรรณที่ดูราวกับเป็นตุ๊กตาแต่ตรงข้ามกับใบหน้าเธอนั้นมียอกอกที่แม้แต่อี้เหอก็ไม่อาจต่อสู้ได้ชิงสุยได้แต่สงสัยว่าเขานั้นจะตกหลุมรักพวกเธออีกหรือไม่ ชิงสุยนี่คือติงหลางและสองคนนี้คือติงหยวนและติงเป่าทั้งสามคนนี้เป็นพี่น้องกันสวัสดีชิงสุยข้าได้ยินชื่อเสียงของท่านมาหลายครั้งแล้วติงหลางยื่นมือออกมาพร้อมทั้งรอยยิ้มที่ตรงไปตรงมา ชิงสุยยิ้มพร้อมทั้งยื่นมือออกมาจากท่านจะต้องเป็นติงหลางยินดีที่ได้รู้จักข้าเองก็ได้ยินชื่อเสียงท่านมาเหมือนกันชิงสุยมองดูรุ่นเยาว์ที่ดูแข็งแกร่งคนนี้ เขารู้มานานแล้วว่าภายในเมืองร้อยไมล์แห่งนี้ติงหลางนั้นเป็นคนที่แข็งแกร่งที่สุดในหมู่รุ่นเยาว์ในระหว่างที่พวกเขาจับมือกันชิงสุยรู้สึกว่าเขากำลังถูกทดสอบโดยความแข็งแกร่งของติงหลาง ทั้งสองแม้จะดูเหมือนจับมือกันแต่คนนอกไม่สามารถบอกได้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ทั้งชิงสุยและติงหลางต่างรู้ดีว่าเกิดอะไรขึ้นท่านนี้สุดยอดไปเลยข้าได้ยินว่าเมื่อเร็วๆนี้ท่านได้ไปแผลงฤทธิ์เอาไว้ ดูหน้าอกที่มีขนาดใหญ่และใบหน้าที่เหมือนเด็กติงหยวนกระพริบตามองค์ชิงสุยข้านั้นไม่เคยริเริ่มเป็นฝ่ายก่อปัญหาให้กับใครเลยมีแต่คนอื่นเท่านั้นแหละที่ต้องการข่มขู่ข้าเสมอแต่ก็นะ ข้าเองก็ไม่ต้องการที่จะถูกรังแกดังนั้นข้าจึงใช้ความแข็งแรงข้าเพียงเล็กน้อยตอบโต้กลับและสุดท้ายก็จบลงด้วยการที่ข้าบังเอิญอัดพวกเขาแทนชิงสุยเล่าเหมือนว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นนั้น ไม่ได้เป็นความผิดของเขาและเขาทำมันลงไปเพราะไม่มีทางเลือกมันดูเหมือนเหล่านั้นกำลังร้องขอให้เขาอัดคนเหล่านั้นแทน 5555 พี่ชายคนนี้ช่างน่าสนใจจริงๆเสียงหัวเราะที่แสนน่ารักและทรงเสน่ห์ของติงเป่าดังขึ้นชิงสุยเคลื่อนสายตาของเขามองไปยังติงเป่าใบหน้าของเธอนั้นสวยและเล็กประดับไปด้วยแววตาคู่งามจมูกและปากที่กระทัดรัดร่างเล็กกระทัดรัดที่ดูละเอียดอ่อน ร่างรูปทรงนาฬิกาไซที่สมบูรณ์แบบพร้อมทั้งหน้าอกที่ดูดีอีกครั้งคนที่ดูเต่งตึงชิงสุยที่ไม่ได้สนใจสาวสาวในวัยเยาว์ทุกคนและเขาค่อนข้างสนใจในหญิงสาวรุ่นเยาว์สองคนนี้ การดำรงอยู่ของอี้เจี้ยนทำให้บทสนทนานี้เป็นไปอย่างราบรื่นเด็กหญิงทั้งสองที่ดูไร้เดียงสาและดูเหมือนจะไม่ได้ตระหนักถึงบรรยากาศที่ร้อนระอุขึ้นเล็กน้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งติงหยวนและติงเป่า ที่กำลังถามชิงสุยอย่างไม่หยุดหย่อนชิงสุยไม่อาจตอบคำถามพบเธอได้ทั้งหมดโชคดีที่หลังจากนั้นไม่นานอี้เหอก็เข็นอี้ตงห่าวที่นั่งบนรถเข็นออกมาโดยที่อี้เหอยืนถัดไปจากกลุ่มคนวัยกลางคน เมื่อผู้คนทั้งหมดมองเห็นชายคนนั้นผู้คนก็ต่างเงียบลงและเตรียมพร้อมกล่าวคำยินดีหลังจากผู้อาวุโสอี้ชนแก้วทักทายกับเหล่าพันธมิตรเขาก็ปล่อยให้อี้เหอผู้คุมรถเข็นของเขา ผู้อาวุโสท่านอื่นต่างพร้อมใจกล่าวทักทายในที่สุดพวกเขาก็มาถึงโต๊ะที่ชิงสุยกำลังนั่งอยู่หลังจากผู้นำอาวุโสตระกูลอี้ทักทายทุกคนและในที่สุดตอนนี้เขาก็มาถึงโต๊ะที่ชิงสุยกำลังนั่งอยู่ท่านปู่ ท่านปู่อี้ อี้เจี้ยนติงหลางติงหยวนและติงเป่าทุกคนต่างเรียกด้วยความเคารพชิงสุยยินดีที่ได้พบท่านผู้อาวุโสข้าน้อยต้องขออภัยที่ไม่ได้หาโอกาสมาพบท่านผู้อาวุโสเลย ชิงสุยยิ้มอย่างถ่อมตัวและนอบน้อมดีๆหลานเอ๋ยนี่คือเพื่อนชิงสุยของเจ้าสินะเยี่ยมเยี่ยมผู้นำอาวุโสอีกล่าวด้วยเสียงที่สดใสและทรงพลังอีกทั้งให้ความรู้สึกยกย่องชิงสุย ชิงสุยพิจารณาอี้ตงห่าวที่นั่งอยู่บนรถเข็นเขานั้นจะต้องมีอายุมากกว่า50 ปีศีรษะของเขาเต็มไปด้วยเส้นผมสีขาวโพลนหน้าผากที่ดูกว้างและดวงตาที่เต็มไปด้วยพลังเมื่อจ้องมองเขาอย่างลึกซึ้ง มันกลับถึงความรู้สึกที่แปลกประหลาดไว้ในใจของชิงสุย เมื่อมองดูดีๆแล้วผู้นำอาวุโสอี้เต็มไปด้วยความรู้สึกเศร้าโศก เรื่องที่อี้ตงห่าวเป็นคนที่ต้องนั่งอยู่บนรถเข็น ถ้าเป็นคนอื่นที่สูญเสียพลังจากระดับเทวะเซียนเทียนมาเป็นคนสามัญ พวกเขาคงยอมแพ้ให้กับชีวิตนี้เคล็ดวิชาเบิกเนตรสวรรค์ของชิงสุยเริ่มทำการสำรวจอี้ตงห้าวตั้งแต่หัวจรดเท้า เส้นลมปราณและจุดตันเถียนของผู้นำอาวุโสอี้ปรากฏขึ้นอย่างชัดเจนในสายตาของเขา จุดตันเถียนของเขานั้นบิดเบี้ยวราวกับไส้ขนมปัง ในขณะที่เส้นลมปราณเริ่มหดหายและแห้งเหี่ยวไปโดยเฉพาะอย่างยิ่งเส้นลมปราณที่อยู่ใกล้ขาของเขาไม่น่าแปลกใจเลยที่เขาจะพิการเมื่อเห็นความเสียหายที่ร่างกายของเขาได้รับ มันช่างโชคดีมากที่เขายังสามารถมีชีวิตอยู่ได้อาการบาดเจ็บของเขานั้นค่อนข้างคล้ายกับไปลี่จริงเว้ยเพียงแค่อาการนี้ร้ายแรงมากกว่าเท่านั้น ข้าสงสัยว่าเคล็ดวิชาเข็มสยบลิขิตฟ้าแรกเริ่มของข้าจะช่วยเขาได้หรือไม่เมื่อคิดถึงเรื่องนี้เขาก็รู้สึกตื่นเต้น เขาควรใช้โอกาสนี้ในการทดลองและดูว่าเคล็ดวิชาเข็มสยบลิขิตฟ้าแรกเริ่มของเขานั้นจะมีประสิทธิภาพเพียงใดและหากร่วมกันระหว่างเคล็ดวิชาเปลวเพลิงแรกเริ่มกลับเคล็ดวิชาเข็มแรกเริ่ม เขาอาจสร้างปาฏิหาริย์ที่สามารถท้าทายสวรรค์ได้ ค่ำคืนนี้เป็นค่ำคืนที่ยาวนานในที่สุดอี้ตงห่าวก็กลับไปที่ห้องเขา แต่สิ่งที่แปลกไปก็คืออี้เหอนั้นดื้อมือของชิงสุยไปพร้อมกับอี้ตงห่าว ชิงสุยจึงรู้สึกแปลกประหลาดอย่างมากเพราะเขานั้นเป็นเพียงแค่คนนอกหรืออาจจะเป็นเพราะว่าเขาจะรู้ว่าข้าคิดอะไร ชิงสุยตัดสินใจตามอี้เหอไปที่ห้องผู้นำอาวุโสอี้เจ้าคือชิงสุยใช่ไหม หลานสาวของข้าบอกว่าปลาดำนั้นได้มาจากเจ้าพวกมันรสชาติเยี่ยมจริงๆชายชราคนนี้อายุก็ปาเข้าไป80 ปีแล้วตลอดชีวิตข้าไม่เคยกินอาหารที่มีรสชาติยอดเยี่ยมขนาดนี้มาก่อนขอบคุณมากท่านผู้อาวุโส ถ้าท่านต้องการจะกินไปอีกข้าจะให้พี่สาวอี้ทำอาหารมาให้ท่านกินทุกวันชิงสุยตอบอย่างสุภาพเพ้ออชะตากรรมของหลานสาวข้าช่างเป็นอะไรที่น่าขมขื่นแต่ถ้าไม่ใช่เพราะเธอข้านั้นคงไม่อาจอยู่บนโลกนี้ได้อีกต่อไปแล้ว ชิงสุยลังเลก่อนที่เขาจะตอบผู้อาวุโสข้าน้อยนั้นได้เรียนรู้เคล็ดวิชาบางอย่างที่คล้ายคลึงกับศาสตร์การแพทย์ถ้าเป็นไปได้ข้าน้อยอยากให้ท่านช่วยข้าฝึกฝนการรักษาได้หรือไม่ ศาสตร์การแพทย์ของข้าน้อยงั้นค่อนข้างแตกต่างจากผู้อื่นแต่มันมีโอกาสที่จะรักษาท่านให้หายได้อี้ตงห่าวหัวเราะเด็กน้อยขอบคุณสำหรับความพยายามของเจ้าแต่ตัวข้านั้นรู้ดีว่าสภาพของข้านั้นย่ำแย่แค่ไหน ยาแห่งปาฏิหาริย์หรือแม้กระทั่งยาแห่งสวงสวรรค์นั้นไม่มีอยู่จริง ข้าจึงยังคงเป็นคนพิการอยู่จวบจนตอนนี้ ชิงสุยค่อนข้างประทับใจในลักษณะการเป็นผู้นำระดับสูงของอี้ตงห่าว บางทีมันอาจเป็นเพราะว่าเขานั้นได้รับอาการบาดเจ็บเพิ่มเติมนับครั้งไม่ถ้วนในขณะที่เขาพยายามหาวิธีรักษาถึงแม้ว่าผู้นำอาวุโสอี้จะไร้ซึ่งความหวังทำไมท่านไม่ให้ข้าลองดูล่ะ เพราะยังไงมันก็ไม่มีอะไรที่ท่านจะต้องเสียแล้วชิงสุยยังคงพยายามกล่อมผู้อาวุโสอี้ชิงสุยพอเถอะอี้เหอกล่าวแทรกเธอกังวลว่าปู่ของเธอนั้นจะผิดพลาดแช่เช่นอดีตเจ้าพูดถูก ชายชราผู้นี้จะช่วยเจ้าทดลองมันให้ข้าดูเคล็ดวิชาการแพทย์ที่พิเศษของเจ้าหน่อยอี้ตงห่าวกล่าวอย่างมีความสุขในขณะที่เขาเห็นด้วยกับคำขอของชิงสุยในขณะที่อี้เหอจ้องมองชิงสุย เธอรู้สึกว่าเขานั้นสามารถพูดได้อย่างชาญฉลาดชิงสุยแกล้งทำเป็นไม่สนใจอี้เหอในขณะที่เขาหยิบเข็มทองคำออกขึ้นมาโดยไม่รอช้าชิงสุยเสื้อคลุมของอี้ตงห่าวออกและดึงกางเกงของเขาลงเล็กน้อย เคยเห็นบริเวณจุดตันเถียนท่านอาจจะเจ็บปวดเล็กน้อยได้โปรดอดทนกับมันด้วยชิงสุยกล่าวเตือนในขณะที่เขาเตรียมตัวเอาเลยเข้ามาเลยชายชราคนนี้นั้นกลัวทุกสิ่งทุกอย่างยกเว้นความเจ็บปวด ถ้ามันสามารถรักษาได้จริงแม้ว่าจะโดนเข็มพันเล่มทิ่มแทงโดนมีดพันเล่มเชือนร่างข้าก็ไม่หวั่นเพื่อที่จะรักษาอี้ตงห่าวประการแรกชิงสุยต้องฟื้นฟูและรักษาจุดตันเถียนที่กำลังเสื่อมถอย เพื่อให้อี้ตงห้าวสามารถโคจรพลังปราณได้อีกครั้งพลังปราณจากเคล็ดวิชากายาบรรพการพุ่งเข้าสู่เข็มสีทองในขณะที่เขาเริ่มเปิดใช้งานเคล็ดวิชาเปลวเพลิงแรกเข็มสีทองก็เริ่มลุกเป็นไฟ ก่อนที่เขาจะแทงมันเข้าไปยังส่วนต่างๆของจุดตันเถียนของผู้อาวุโสอี้จุดตันเถียนนั้นไม่เพียงแต่มันจะเป็นส่วนประกอบของร่างกายแล้วมันยังเป็นจุดที่สำคัญที่สุดของผู้ฝึกตนอีกทั้งไม่จำเป็นจุดที่อ่อนแอที่สุด ตอนนี้เข็มทองคำเข็มแรกก็ถูกแทงเข้าไปแต่อี้ตงหาวทำเรากับเขาไม่รู้สึกเจ็บปวดในใจแม้เข็มแรกจะถูกแทงเข้าไปในจุดตันเถียนของเขาเขาไม่แม้แต่จะตะโกนถึงความเจ็บปวดออกมาเข็มที่สองจนกระทั่งเข็มที่เจ็ด เหงื่อเม็ดใหญ่เริ่มปรากฏขึ้นบนหน้าผากของชิงสุยก่อนจะแทงเข็มที่เจ็ดชิงสุยใช้เคล็ดวิชาเข็มในการปิดผนึกความรู้สึกเจ็บปวดของอี้ตงหาวแม้ว่าผู้อาวุโสอี้จัดปฏิเสธชิงสุยก็ยังคงทำเช่นนั้น เนื่องจากระดับความเจ็บปวดของเข็มที่7นั้นหากเทียบกับเข็มที่1มันคงเปรียบได้กับแสงหิ่งห้อยเมื่อเทียบกับแสงตะวันที่แผดเผาโคจรปราณจากเคล็ดวิชากายาบรรพการชิงสุยแทงเข็มเข้าไปพร้อมกับพลังปราณ เขาไม่ค่อยถ่ายเทพลังปราณของเขาเข้าไปในจุดตันเถียนของอี้ตงห้าวเข็มทั้ง7ที่ถูกแทงเข้าไปถูกจัดได้ว่าเป็น7ชั้นของสวรรค์ภายใต้การถ่ายเทพลังปราณของเคล็ดวิชากายาบรรพการ เข็มกำลังสั่นสะเทือนพร้อมปล่อยคลื่นพลังสีทองจางๆออกมาจุดตันเถียนที่แห้งเหี่ยวก็ค่อยๆฟื้นคืนรูปร่างเดิมอัตราการฟื้นตัวและการสั่นสะเทือนของเข็มสีทองนั้น มีความสัมพันธ์โดยตรงกับอัตราการโคจรพลังปราณของชิงสุย อี้เหอกำลังยืนกังวลอยู่ข้างๆเขา เธอคอยเช็ดเหงื่อของชิงสุยด้วยผ้าของเธอ ในทุกๆครั้งใบหน้าของเธอจะแดงขึ้นเล็กน้อย เพราะเธอกำลังแสดงท่าทางแบบคู่รักกับชิงสุยต่อหน้าปู่ของเธอประมาณ2 ชั่วโมงผ่านไปใบหน้าของชิงสุยแปลเปลี่ยนเป็นสีซีดอะไรซึ่งเลือดเขาขยับเข็มทีละแท่งในขณะที่ร่างกายของเขาสั้นโดยไม่เจตนา ท่านผู้อาวุโสอี้ท่านลองโคจรพลังปราณของท่านดูอย่างไรก็ตามการควบคุมพลังปราณของท่านนั้นขึ้นอยู่กับการดูแลฟื้นฟูจุดตันเถียนของท่าน ท่านจะใช้งานมันมากเกินไป ข้าเพียงต้องการให้ท่านทดสอบมันอย่างนิ่มนวล ชิงสุยแนะนำ เขาเองก็อยากรู้ผลการลองทางด้านศาสตร์แห่งการรักษาครั้งแรก อี้ตงห่าวปิดตาของเขาและในไม่ช้าเขาก็เปิดตาขึ้น รูปลักษณ์แห่งความสุขที่บ้าคลั่งนั้นปรากฏขึ้นในส่วนลึกในดวงตาของเขา นี่ข้าฝันไปเช่นนั้นหรือ เมื่อมองดูภาพแห่งความสุขของปู่ของเธอ น้ำตาก็เริ่มหย่อนลงบนใบหน้าขององค์นี้เหอ ในขณะที่เธอจ้องมองชิงสุยและหวังว่าสิ่งที่เธอคิดนั้นจะถูกต้อง อี้เหอรู้สึกมีความสุขและเกิดความกลัวขึ้นในหัวใจของเธอ ชิงสุยหนุ่มน้อยคนนี้สามารถรักษาจุดตันเถียนที่แห้งเหี่ยวของปู่เธอได้ เขาเป็นใครกันแน่
อย่าลืมติดตามรับชมในตอนหน้านะคะ